สวัสดีค่ะ Eninnychannel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่อง ออยล์ทาผิวค่ะ เป็น rose oil บำรุงผิวที่มีหลายคนถาม มาเยอะนะคะ หลังไมค์ว่ามันใช้ดียังไงนะคะ ตัวนี้จะให้ดู นี่ค่ะ เป็น rose oil ค่ะ เป็นน้ำมันทาผิวบำรุงผมเช็ดเครื่องสำอาง หรือว่าใช้หยดในอ่างอาบน้ำก็ได้นะคะ ถ้าออยล์โดนน้ำเนี่ยจะแตกตัวเป็นน้ำนมทันทีนะคะ ก็ส่วนผสมมีอะไรบ้างก็จะมี rosehip oil นะคะ แล้วก็ argan oil tea tree oil walnut avocado oil วิตามิน E วิตามิน B3 และดอกคาโมไมล์นะคะ สารสกัดคือแน่นมากค่ะตัวนี้ คือทาบนผิวเนี่ยจะทำให้ผิวคือนุ่มมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคนนี่ คือผิวจะนุ่มมาก แล้วคือไม่เหนียวเนื้อหนะ ทาง่ายซึมเร็วผิวนุ่มเหมือนผิวเด็กเลยค่ะ สรรพคุณเหรอคะ ลดรอยแตกลายค่ะ ลดผิวแห้งกร้าน ใช้ได้ทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวเลยนะคะ บำรุงผิวดีสุดๆค่ะ ขนาดแม่นะคะ ผิวแห้งคือเขาแพ้น้ำแตกเป็นขุยเลยนะคะ แบบแห้งคันมากๆ ตอนแรกเขาไม่ยอมทานะ อันนี้คือแบบบังคับให้แม่ทา ตอนนี้คือนางเลิฟมาก คือนางแบบทาทุกวันเลยค่ะ ต้องทิ้งไว้ให้นางเป็น10 10กล่องเลยนะคะ เพราะว่านางชอบมาก คือตัวเนี้ยใช้ดีจริงค่ะ แล้วส่วนเรื่องลดรอยแตกลายนะคะ ก็ใช้ต่อเนื่องประมาณ 3 เดือนค่ะ เห็นผลค่ะ รอยแตกลายจางลงนะคะ ผิวนุ่มคือหอมมาก แล้วที่สำคัญเนี่ย เป็นกลิ่นคือหอมติดผิวเลยค่ะ หอมมาก คุณสามีนี่คือชอบมากค่ะ นางเลิฟสุดๆค่ะ ยุงไม่ไต่ไรไม่ตอมนะคะ ทาไปแล้วเนี่ยค่ะ แมลงวันยังไม่มาตอมเลยค่ะ ใช้ดีมากจริงๆค่ะอ้อแล้วก็เดี๋ยวจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือว่า เดี๋ยวจะหยดใส่น้ำให้ดูนะคะ ว่ามันแตกตัวเป็นน้ำนมยังไงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาให้ดู เห็นไหมคะทุกคน เขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำนมเห็นไหมคะ จะแตกตัวเป็นน้ำนมเลยค่ะ นี่ เห็นไหมทุกคน ถึงได้ใช้ แช่ในอ่างอาบน้ำนะคะ ผิวจะนุ่มมากค่ะ แล้วคือตัวนี้เขาจะเกาะผิวเราทำให้ผิวเรานุ่มแล้วก็หอมด้วยนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม เขาจะเป็นน้ำนมเลย สีน้ำนมเลยเห็นไหมคะทุกคน นี่หยดไปนิดเดียวเองนะ เห็นไหม คือเลิฟสุด แล้วหอมมากค่ะทุกคน อย่าลืมไป ซื้อหามาใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะ